ออดิบนี่ ไปเอาทางชนนี่ยังไม่มาปลาพองหมดแล้ว ว่าห้าไม่เจอไม่รู้ตรงไหน พอตามาตึงเอาเกียงมาตึงแฟงนี่แม่มึงเออ นี่นะทางชนกว่าบ้านกูเรียกออดีไปเปลดู เอาไหนเปรโรเพื่อปอตา แล้วมาว่ากูก่อนนะ
พอนี่จีบเมียเพื่อนกันเลย
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ก็โอ้ ย่อยมาเรียดมา
มึงไม่กลัวแต่ตกนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิ้วหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมเวลาตายก็ให้เด็กไร้ควันไปให้กลางโลงสักเล่ม
ทำร้อย
ลิดน้ำหิวผมเนี่ย ติดขั้นร้อยเปก็ก็
เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเพื่อนนี่ร้อย ก้าวแก่เมียเพื่อนลำปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเพื่อน หอมจริงหอมมาได้เลยเตะเบื่อว่าหอมมันดินปืนพัวมันนะ ให้เปรตนี่พูดได้เป็นลังใจอ้อยทุกที่ ล่างจังฮ้อนในเปรตไม่ใช่ลังใจอ้อยเออ เมียเพื่อนนี่ไปปรำใจหนูก็ติก็ห้ามเกิดที่นามันรวมอยู่ด้วย เมียเองงานยังไปยุ่งไรเมียเพื่อนเมียเราไม่ร้อย เครื่องไม่แรง กินแต่มันแต่ว่าไม่ไกลวิ่ง เมียเออ เมียเพื่อนน่ากบแล้ววะ เฮ้เวลาไปนอนกับเมียเพื่อนมันลุนเนี่ยยังลุนจริง ลุนว่าแน่กุดบอลแล้ว ลุนว่าก็ยิงป่าดอย ยิงลูกก้าวตูยิงกูนี่ ยิงโลกใช่ยิงปอมมันนะ ผ่านเนอะ เก่งก็โยโบลยตายเมียน้อยยังกัน
พอไอ้เนี่ยหนุ่มยังเมียน้อยกันน่ะนี่
ออกมาธรรมดาไปเราโยกจ้างคุมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่เออ มึงเงินเหวยแย่เพื่อนอยากให้แย่ ตอนนี้ได้ลงรูเดิมมัน ก็กุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามประดับรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ตุกเรื่องไม่ใช่เอาแต่เรื่องตำกระเทศ เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดลูกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนแล้วพ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยไม่เกี่ยว ไม่แก่ห้ากูไม่ห้าเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้น มึงอ่ะ แล้วเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปลาป้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไงแล้วกูไปยืนเล่เรียกว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่เจ็บปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวไว้แล้วยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ กูเกลียดเพราะไร ยายหลงเงิน แล้วลูกนายเต้มีเรียนเก่งไหมเก่งก็ อ่าอยู่ไหนอยู่ปอไหนแล้วอยู่ปอส้ม ได้ตีพึ่งเงินของพวกมันอายุเท่าไหร่สิบสี่ปี อ๋อเพิ่มได้เลยแล้วก็สิบสี่เลย ยังอยู่ปอส้มเลย ทำไมลูกมึงเรียนโง่เลยเต้กันได้อยู่ปสองตั้งอายุสิบสี่ปีไม่ครูแม่ไปน้อย ครูก็รัก ได้เกินครูยิงมันได้ปสามมั่งปสี่ปห้ามั่งลูกผม รักอายุปสองรอด ทีแรก ลูกมึงตกเหรอมันถ้าตกแล้วเดี๋ยวก่อนหึ่งเลย ไอ้นี่ความดีปกติปสองรอดเลย เข้าใจไหม เดี๋ยวร้อยลูกบ่าวผมมันเด็กในห้องมันต่อยเรียบเลยของโมนุษย์เจ็ดแปดปี ของเราสิบสี่ มันนุกกัน ชอบได้ที่หนึ่งกันลูกผมมัน สอบได้ที่หนึ่งครับเด็กทั้งหมดสิบเอ็ดคนมันเปื่อนมันได้หนึ่งตัวเดียวก็มันได้หนึ่งสองตัวลูก อ่าอยู่ปอช่องลาวพี่นะ ที่มาเลยไอ้ปวดช่องลาว ร้อย เด็กทำไมมันดื้อมากอะหนูน้อยช่วงนี้ ไม่ร่วมกันหรอก ทำไมนายแท้แม่ลูกพัฒนาการเรียนการสอนศึกษาและจำมาไม่ลูกผมครูไม่ได้ตี ทำไมผมไม่ตีลูกผม ตีลูกแล้วผมรอกตายเลย ผมแบกปลาไปโรงเรียนโดลูกตาว่าครูตีครูมาบอกลูกมาบอกว่าพ่อครูตีหน่อยผมแบกปลาไปเลยผมว่าไหนครูไหน แต่ตีลูกไอ้ตีไงหลอกอ้อที่ กูควันตายแต่เด็กใช้กูอยากรู้ว่าคนไหนตีลูกกู ทำไมไม่ให้ครูตีอ่ะหนูน้อยมันวายเปื่อนยิ่งเหรอ ไม่บ้า ก็ไม่ครูตีไม่ก็ว่าเปื่อนยิ่งลูกคนจำอยู่ก็ตื้อลูกก็ ลูกก็มาผมเล่าไม้เดียวไปให้เป็นล้อมๆให้ครูเล่าไปให้เป็นรถรุ่นให้ครูตีให้ตายตัวไปตายว่ามั่งลูกก็ทำไมมาแรง ไม่เบี้ยเรียกเรียกว่าจะตัวไปตายมั้งทำอย่างเปของเขา ภาษาราชาศัพท์หนูไม่ได้เรียนไหมไม่ ฉันจะสอนให้ คำว่าเบื้องบาทมันไม่ใช่เบื้องขวด ไอ้ไร คือเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าพระเบื้องบาทตีนนี่ใช่อ๋อตีนนี่พระเบื้องบาทแต่ว่าเขาพระกรอกแกรก ต้องแต่กรอกแกรกน้อยอย่าไปค้อนครู มันไม่มีหรอกพระกรอกแกรก น้อยๆกับนิ้วมือของคนแต่ละคนมีกี่นิ้ว ข้างละห้านิ้ว ถ้าสองข้างกี่นิ้วไม่ทราบ ลองเอานิ้วทั้งสองข้างมารวมกันดูซิว่าได้กี่นิ้ว ให้รวมใจได้ เออก็แยกเป็นปลาแนกกลางแล้ว มาไว้กลางเดียวกันแล้วเวลาล้างขี้แล้วไม่ปนวันเลย ไปเชื่อของเพื่อน ไม่ใช่รวมอย่างนั้นไม่ได้ตัดนิ้วมาปนเอามานับแล้วมารวมเลขรวมบวกเลข ตกลงกี่นิ้วนิ้วคนสองมือใหญ่นะจริง นิ้วคนสองข้างแล้วมาปนกันกี่นิ้วก็เพื่อน